อย่างที่ทราบกันนะคะว่ากระทรวงคมนาคมประกาศแล้วรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกสีทุกสายเนี่ยต้องทำให้ได้ภายในเดือนกันยายนค่ะและเพื่อที่จะรองรับไอเดียนี้นะคะล่าสุดคุณสุริยะสั่งการเลยค่ะให้ไปศึกษาแนวทางเรื่องของการย้ายหมอชิตสองเอกมัยสายใต้ใหม่มารวมกันไว้ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาพิจารณาประมาณสัก
ครับ
สองถึงสาม เดือนก่อนเสนอของงบประมาณปีหกเก้านะคะเรื่องนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมค่ะท่านบอกว่าได้มอบหมายให้ทางสนข.สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรไปพิจารณาศึกษาแนวทางการย้ายสถานีขนส่งหมอชิตสองสถานีขนส่งเอกมัยสถานีขนส่งสายใต้ไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รูปแบบเนี่ยศึกษาโมเดลจากญี่ปุ่นค่ะเพื่อจะนำมาพัฒนาประยุกต์ใช้อย่างเช่นในอาคารเนี่ยจะต้องมีศูนย์อาหารแหล่งอำนวยความสะดวกของผู้ใช้บริการครบครันแบ่งรถโดยสารแต่ละสายเส้นทางภูมิภาคและจังหวัดให้ชัดเจนโครงการนี้เนี่ยยังจะสนับสนุนการเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะระบบรางในอัตราค่าโดยสาร
อืม
ยี่สิบ บาทตลอดสายภายในเดือนกันยายนนี้เพื่อให้การเดินทางเชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่อทางผอ.สนข.คุณปัญญาชูพานิชบอกว่าตอนนี้สนข.อยู่ระหว่างเตรียมศึกษารายละเอียดและแผนการย้ายสถานีหมอชิตสองขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่ขนส่งกรุงเทพหรือเอกมัยคาดว่าใช้เวลาศึกษาเบื้องต้น สองถึงสาม เดือนหลังจากนั้นเสนอกระทรวงคมนาคมแล้วเสนอขอตั้งงบประมาณปีหกเก้าเพื่อจ้างบริษัทที่ปรึกษาศึกษาแผนการรื้อย้ายต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากและในต่างประเทศใช้ได้ผลมาแล้วฮะอย่างเช่นญี่ปุ่นเพราะอะไร ถ้าใครอายุประมาณหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะ ทุกๆสามสิบปีเราจะเห็นการย้ายสถานีขนส่งครับยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราเห็นการย้ายสายใต้จากเอกมัยมาอยู่ในตัวของสายใต้ใหม่
ค่ะ
ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราเห็นการย้ายจากหมอชิตที่ก่อนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวไปอยู่หมอชิตใหม่และมันจะเป็นอย่างนี้ทุกๆสามสิบปีครับท่านผู้ชมฮะ แต่ทุกครั้งที่เราย้ายมันไม่ได้ตอบโจทย์ครับไม่ตอบโจทย์อะไรครับไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขนคนจากในเมืองไปที่สถานีนะครับและจากที่สถานีกลับมาในเมืองครับแต่การย้ายไปที่บางซื่อตอนนี้มันจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับและในต่างประเทศใช้ได้ผลมาแล้วและถ้าทำดีๆคนจะไม่จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัวเลยครับเพราะระบบขนส่งมวลชนอย่างเช่นรถไฟฟ้ามันต่อได้หมดทั้งกรุงเทพมันเป็นใยแมงมุม
อืม ค่ะ
และที่สำคัญนะฮะท่านรัฐมนตรีท่านรับปากแล้วว่ากันยายนนี้ยี่สิบบาทตลอดทุกสาย
อ่า
นะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะทำและต้องทำให้ได้จริงๆตามที่คุยนะครับ
อืมนะคะพอมีการย้ายแล้วอีกหน่อยเนี่ยบางซื่อหรือว่าสถานีที่ชื่อเต็มๆนะคะกรุงเทพอภิวัฒน์
ครับ
สถานีนี้อีกหน่อยก็จะกลายเป็นศูนย์กลางการเดินทาง
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะเพราะว่าเราก็เอาโมเดลของญี่ปุ่นมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับเรา
อืม